ปิ้งตอนนี้คือชื่อตอนทำให้ YouTube มีคนเข้าวันละ 200-300 คนนะ ก็ผ่านมาแล้วแหละ สำหรับคลิป YouTube ที่ได้ทำมา เดี๋ยวกลับกล้องแป๊บนึง วันนี้นะครับจะมาบอกถึงการทำ YouTube ให้มีคนดู 200-300 คน ตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะมีคนดูนะ เพราะว่าเคยทำ YouTube มาหลายครั้งแล้ว แล้วก็ คราวเนี้ยตอนนี้เอาจริงไง ตั้งแต่สร้าง YouTube มาได้ประมาณ 2 เดือนนะ แล้วก็มีวิดีโอประมาณสัก 80 กว่าตอนอะ ตอนนั้นอะมันก็ รู้สึกว่า ยิ่งอัพนะวิดีโอมันก็ มีคนดูเรื่อยๆอะยิ่งอัพตอนใหม่มีคนดูเรื่อยๆแล้วมันก็มี 200-300 วิวไง อยากเอาประสบการณ์มาแชร์ไงก็ประมาณว่า 200-300 ตอนอ่ะมันก็ยังสู้ยูทูบเบอร์คนดังๆไม่ได้ใช่ไหมหรือว่าเรา อยากให้ยอดวิวเป็นล้านวิวอะไรเงี้ย เราก็ทำต่อไงผมก็ทำต่อไง แล้วก็ EP ก็ ไปถึงตอนที่120 กว่าๆมันก็จะรู้สึกว่า คนดู YouTube ไป800 วิวต่อวันแล้วอ่ะ แล้ว800 วิวนี่มันก็ รู้สึกว่า มันก็น่าจะเพิ่มได้อีกไง แล้วก็เพิ่มวิดีโอไปประมาณ130กว่าตอน แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งวิดีโอมันก็เป็น 1,035 วิวต่อวันแล้ว คือมันก้าวกระโดดอ่ะ คือจะบอกทุกคนว่าอย่าหยุดอัพวิดีโอนะสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆมาเรื่อยๆแล้วไง ถ้าเกิดช่องของเรามันไม่น่าตื่นเต้นหรือมันไม่มีอะไรเขาก็จะไม่อยากมาดู เท่ากับทุกคนก็ต้องทำคอนเทนต์ให้มันน่าสนใจนะ แล้วก็ครั้งหน้า พบกันกับช่องเมื่อเวลาว่างบังเกิดปิ้งถ้าเกิด มีคนชมวันละ 5,000 วิวเดี๋ยวจะมาอัดคลิปบอกใหม่